สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Facebook เป็นประจำนะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปดูนะครับว่าใครแอบใช้ Facebook ของเราบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เริ่มต้นด้วยการเปิดแอป Facebook ในมือถือของเราขึ้นมา ให้แตะที่ 3 ขีดบนขวามือสุด1ครั้ง ให้เลื่อนลงไปหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวแตะ1ครั้ง ให้แตะที่คำว่าตั้งค่า1ครั้ง ให้แตะที่คำว่ารักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ1ครั้ง ให้เราไปดูในหัวข้ออุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ ให้แตะดูทั้งหมด1ครั้ง ในหน้านี้จะแสดงรายละเอียดทั้งหมดที่เราเคยเข้าสู่ระบบ Facebook ให้เราสังเกตดู มือถือหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ล่าสุด จะมีคำว่ากำลังใช้อยู่ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ Samsung Galaxy A71 เราก็เลื่อนดูว่าเครื่องไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราสามารถลบออกได้เลย แตะที่ 3 จุด แตะออกจากระบบ ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราก็เอาออกให้หมด เท่านี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่าใครแอบใช้ Facebook ของเราบ้าง